สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกาเดียนในเดียนเดียนนะครับมาพบกับ Transformer นะครับ Fall of Cybertron นะครับอ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเข้า setting ก่อนเลยนะครับเสียงดังมวก ยังไงมึงยังไงมึง เบาหน่อยก็ดี
Roll out.
โอเค
Roll out.
เฮ้ย
Roll out.
เบาไป โอเค โอเคกำลังเด็ดนะฮะเอฟเฟกต์ก็จึ๊บๆหน่อยเยเดโอนะครับ เอาละครับเกมนี้นะฮะก็มีน้องคนหนึ่งนะครับในแฟนเพจไม่รู้บอกว่าขอเกมล็อกร็อกนะฮะร็อกร็อกนะฮะ ร็อกร็อกนี่ไงกูร็อกแล้วเนี่ย metal มากเลยนะครับเหล็กทั้งเกมแล้วคราวนี้ก็ล็อกสมใจอยากนะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มเล่นไปแล้วด่านหนึ่งนะก็ แม่งร็อกมากนะครับ มาเรามาเริ่มกันใหม่ นะครับ กับด่านแรกที่มีชื่อว่า Ark Location Ark นะครับ Ark It our rocket toward one space Bumblebee fight against Decepticon Ecobot and destroy Autobot Last Hope นะครับ ก็ประมาณว่า คือเคยดูหนังใช่ไหมฮะ น่าจะเคยดูหนังกันนะสำหรับระหว่างเป็นเป็นสงครามระหว่าง Autobot กับ Decepticon นะครับ Autobot ก็คือฝั่งดี Decepticon ก็คืออีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนสองฝั่งสู้นั่นแหละนะจ๊ะ ฮึบ เลยสังงั้น นะฮะสำหรับเกมนี้นะ Fall of the Cybertron ก็เป็นประมาณว่า ทางฝั่ง Autobot ทางฝั่ง Autobot ถูกฝั่ง Decepticon บุกเข้ามานะเราจะทำยังไงฮะสำหรับด่านแรกนั้นเราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Bubblebee นะฮะหรือว่าไอเหลืองไอเหลืองของเรานั่นเองนะ ซึ่งไอเหลืองของเรานี้จะเป็นยังไงนะครับ เลือก difficulty ได้ด้วย แต่ว่าเอาระดับกลางพอนะครับ ไม่ต้องเล่นมันยากมาก สำหรับ Autobot แล้วเขาคือความหวังสุดท้ายนะครับ The Last Hope จะเป็นยังไง ไปดิวะ บาน Continue สิครับ อย่าไปรอนะ อย่าไปรอ จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ดวงดาว Cybertron นะครับ รู้สึกว่าจะเละเทะมากนะ เกิดสงครามไปทุกหย่อมหญ้านะ นั่นมันอะไร เรือของบินของเรานั่นเองครับ ภาพสวยมากเลย ครับ
We have no choice, Bumblebee.
เราไม่มีทางเลือกแล้วดับ Bumblebee
The war is lost.
สงครามได้เริ่มต้นแล้ว
Leaving our home is the hardest decision I've ever had to make.
ต้องทิ้งบ้านไว้แล้ว
It has been a long, painful war with the Decepticons.
ต้องทำทุกอย่างเลยนะ สงครามระหว่าง Decepticon และเรา
Whatever lies beyond that portal is our best and last hope, my friend.
ดูสิ ตูวาร์ปของเรา เป็นความหวังสุดท้ายแล้วเพื่อน ดีเซปติคอนไล่ตูดมาแล้วนะครับ
We're approaching the portal. That indicates it's growing more unstable.
At this rate, it may close before we even get there.
มันใกล้เข้ามาแล้วนะ Bumblebee โอ้โอ
Megatron.
megatron megatron นะครับ บอสของเราเองครับ เจ้าตัว เกรียนชิบ
Direct all fire on those tow cables.
หายละ จัดการมัน โอ้ ว้าว ชิบหาย Bumblebee โดนแต่หัววันเลยครับ
All hands to combat!
ซัดน้ำหน่อย
Bumblebee, you with us? Optimus, he's coming around.
Thank the Maker.
He's been through worse. Voice chip is still crushed.
เอ่อ Bumblebee โดนแรงระเบิดเมื่อกี้
Nothing new there.
นะทำให้
Base energon levels are almost normal.
ชิปชิปชิปให้เสียง
Overshields are charging up.
ชิปให้เสียงพังนะครับ
I need to test your retinal scanners.
Bumblebee เป็นใบ้อีกแล้วนะ
Follow the light.
ในหนังก็เป็นใบ้ในเกมก็เป็นใบ้นะครับมึงใบ้ทุกที่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น สอดสายสายตาไปทาง ไอตัวนี้ครับ
That's it.
ไอตัวนี้เป็นหมอนะเป็น
On target.
medic นั่นเองนะครับ มาช่วย เหลือเราก็ต้อง
Looking good. How are your optics?
สอดสายสายตาเหมือนกับหมอทั่วไปนะว่า เราสมบูรณ์แบบดีนะ
Looking.
แค่ชิปเสียงพังเฉยๆ
Arms out! Weapons to the deck!
Don't fire! I'm a medic!
Slap a muffler on it!
อย่ายิงฉันเป็นหมอ มา ไปดิ
Come out, Bumblebee! My optics!
เอายิงโอเคโอเคโอ้โอ้ โอเคยัดประยัดโอ้ยัด โด
Here, grab this ammo clip. More Decepticons are trying to board.
โอเค กระสุนปืน
Don't forget to reload.
โอเค
Decepticons are boarding the ship!
Defend the bridge!
ฮะ ดีเซปติคอนบุกเข้ามาแล้วเราต้องจัดการโอเค เออ เออ ขึ้นมา ว้า เชี่ยเออ เจ็ดโลอะไร อะไรเรา
That's showing them!
ขาดแล้ว มึง
Megatron won't give up that easily.
Teletraan, full damage analysis on all decks.
ยังไงครับยังไงครับ
Firewall breach. Unauthorized access.
อ๋อฮะ
Your precious Ark will never reach that portal, Optimus.
ตอนนี้รู้สึกว่า ได้รับ
Shield failure on starboard thrust.
เดท ตัวอะไรวะ megatron ติดต่อ
I will tear your ship apart, piece by piece!
มา ชิบหายละเรือจะพังแล้วครับ
Optimus! Decepticons are swarming the engine deck!
I'm on my way.
Optimus ดีเซปติคอนได้บุกเข้ามานะ
Bumblebee, stay and cover the bridge.
ประมาณนั้นนะครับ Bumblebee ไปที่สะพาน โอเคตาม Optimus Prime ไป เอาเอาอ๋อ Optimus จะไปก่อนนะเราต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะ Optimus ไปดูที่สะพานครับ megatron บุกเข้ามาแล้วประมาณนั้น
Teletran system failure.
No!
นะจ๊ะ
The entire defense network is down. Without the pulse cannons, Optimus won't stand a chance.
เราต้อง ป้องกันไว้นะ
You'll have to reboot the system manually.
อ๋อฮะ
Take this fuse from Teletraan. It should reactivate the service lift.
เอาฟิล ไป เอาฟิลไปจัดการนะครับก็คือเอาฟิลไป ใส่ นั่นเองนะเราต้อง วิ่งเอาฟิลไปใส่
Good luck, Bumblebee.
โชคดี Bumblebee โอ้โหมึงให้กูเอาฟิล
This way, Bumblebee! We'll take point!
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ชิบหายปะฮัลโหลเลยวะ ไปละกูวิ่งกูวิ่ง
You all right? Can you make it over?
โอเค space to jump โอเค boost พุ่งนี่เอ้ยพุ่ง พุ่ง
Ah! Hurry! I'll hold it open for you!
โอเค thank you teacher รู้แล้ว
Bumblebee, I've patched into your optics.
ฮัลโหล
The service lift is just ahead.
กำ
We've got to get out of here!
อ้อ มามามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จับจับจับดิครับจับดิครับ จับไว้จับอ๋อประตูปิดอ่านานี้
Gravity reestablished.
Megatron will pay for that. They're ripping the Ark apart.
ฮัลโหล
You'll have to dash midair to get across.
ฮัล โหล โอเคชูบบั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 บ มันบีหรือล็อกแมนนะมีได้กลางอากาศโอเค
Shield failure. Energon capacity depleting. Turbine starvation at sixty-four percent.
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยเหี้ยอะไรเฟือง
Bumblebee,
ฮัลโหล
replace the fuse and the lift should reactivate.
อ๋อฮะ ใส่เข้าไปฟิล ทำงาน โอ้โห โอเค
It's too close quarters to fire your weapon. You'll have to punch through the safety locks.
อ๋อฮะ ครับวันนี้ก็จะบอกเราว่าทำลายยังไงนะครับ ก็รู้แล้วนะครับพังมัง
Service lift online.
โอ้ยกระตุก กระตุก
Nice work, Bumblebee.
โอเค
Let's move, Decepticons! Pop these guts!
ทีคอนยังไงครับ
Leave
เฮ้ยสัตว์อะไรอะไร
You
นั่นนี่
Five!
อ๋อขึ้นลิฟต์อยู่ โอเคโอเคโอเค อะไรวะ
Bumblebee, you're almost to the defense tower. Hurry!
อ๋อฮะ
Optimus is losing ground.
รีบไปที่หอคอยนะครับ รีบไปป้องกันซะ โอเค ชิบหายละ โอ้ เอ้ยมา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  มามา
Those flames will bubble your paint if you don't haul asses. Sprint through!
sprint มา sprint กู sprint มา sprint
That energon will cool your chassis.
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง โอเค
In here, Bumblebee!
อ้าว
I could use a hand!
อ๋อฮะกูมาแล้ว
Decepticons dropping in from above! Change your shooting hand for better aim and cover!
โอเค กูมาแล้ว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 กูแหลกด้วยกูกูมากูมาแบบแหลกๆไอ้สัตว์ไอ้มึง อ่ะไอ้สัตว์
Good hit! Good effect on target!
ว้า โอ้เชฟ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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไร
That's it!
อะ
Put him down! Put him down!
อะไรมึงอะไรมึง เชี่ย อะไร ยิงกวาดกวาดท้อง
Hold the line! The defense mainframe is just through that door!
มึงดิ สัตว์ เออ เออ ไม่เล่นแล้วกูหื่นแดกวะ
Easy now.
โอเค
Your pulse rifle could melt that whole panel. Think you can rush him from there?
ดีเซปติคอนดีเซปติคอน ทำอะไรยานกูทำอะไรยานกู หมัดดาวเหนือบัง Come on baby
You did it! Pulse gunners, engine deck, covering fire!
ทำได้แล้วนะครับ Pulse Gunner นะครับ ป้อมปืนทำงาน
Tactical readout is online. Now if I could just locate Optimus.
ป้อมปืนทำงานแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ใน Decepticon ออก
There!
มา hack ประมาณนั้นหรือ
He's taking Megatron head on!
เปล่าประมาณนั้นแหละทำ hack ทำให้ป้อมปืนไม่ทำงาน ชิบหายแล้ว Bubblebee โดนงูแดก กำ เอา ฮัลโหล ฮัล โหล
Bumblebee, are you there?
อยู่นี่
Optimus needs your help.
ชูมือ ขึ้นแล้วหมุนหมุน
That fall must have jarred your alternator back into gear.
อ๋อฮะ
Change form and roll out.
Change form นะครับ รีบไปนะครับ Change form Oh my god แมมแลมเป็ด โอเค รู้แล้ว ไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไปแล้วพุ่งพุ่งพุ่ง
You'll have to blast through that grate.
พุ่ง อ๋อไม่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  โอ้โห ยิง ไปเถอะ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 พุ่ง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 เดียว อ๋อ อ๋อฮะด่านนี้ วู้
Look out, Bumblebee!
อ๋อฮะ วู้ วู้วู้วู้ วู้
Bumblebee, take in your nitro boost!
เร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปแล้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 วโอ้มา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  มาเต็มมาเต็ม เขามาเต็มจริงๆ
Nice work!
ไหนนี่
Bumblebee, you're running out of road. You'll have to jump it.
อ๋อฮะ jumping ด้วยเหรอ ให้กูจัมอะไรจัม
Check your fire!
Over here!
โอเค
Ratchet said you were coming.
ฮัลโหล ยิงแม่งเอาไม่ใช่พวกเดียวกันเออ ไหนนี่ อุ้ย แม่งจิ้ม เย็ดงามงามงามใช้ได้ใช้ได้ไปก่อนละ เฮ้ย
Open up! We got Bumblebee!
กูเปิดไมค์ยังวะ โอเคเปิดแล้วเฮ้ยไม่ได้มุก กูนึกว่าปิดไมค์อยู่โอเค
Thank Primus the defense grid is back up. You pull that off?
ฮัลโหล
Nice. Didn't stand a chance without it.
ไหวไหม ช่วยนวดไหม
Yeah? What do you think the odds are now?
อ๋อ ใจเย็นดิไม่ต้องรีบ ฮัลโหล อืม อ๋อ ฮัลโหลตายห่าแล้วนี่หวะ
Over here, Bumblebee! Fresh supplies!
มานี่ Bubblebee มี supply ให้โ อ้เยส
Now you're ready to blast some cons straight back to Cybertron.
ไหนก็มี <laughs> ก็ปืนปืนให้ ยิงเล่นไหม โอเค
Through here, Bumblebee.
ยิงเปิด
You want to be tip of the spear? We're right behind you.
อ๋อฮะว้าว heavy beam heavy weapon นะครับ เยส ได้ rocket cannon มาเป็นอาวุธ ก่อน
Let's go, let's go, let's go!
กลับกลับ
Move out, move out!
โอเค ไปแล้ว thank you teacher อุ้ยใครเป็นไร
Target left! High left! Target right!
ยิงมาเลยครับ เออ โอเคมาร์ควิวอ๋อฮะ
Centrifugal separator critical.
อ๋อฮะ
Engine failure at eighty-nine percent.
มึงลงมาลงมาลงมา พวกมึงพวกมึง ลงมานี่ หายละ
Push forward! Head for the smoke!
เอาไปแดก
Alert!
ว้า โอเค ว้าเจ็บ ไอ้ชัดเอามาเถอะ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 นั่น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 นี่ เฮ้ย โอเค ฮัลโหล มึงมึงมึง มึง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  กูมาแล้ว ไหนนี่ ไอ้ตัด ไรเชี่ยอะไร ฮัลโหล อ๋อฮะ โอเคเยี่ยมนี่ดิครับเต็ม ยิงไปแดก กูมีกระสุนปืนนะครับผม มีอะไรอีกไหมอะ โอเค หมดแล้ว เยี่ยม กำกำกำ
Holy scrap! Did you see that? The whole engine deck is coming apart!
โอ้โอ้ โอ้
Keep pushing! Optimus needs us!
ฮัลโหล โอเค
Wow! Your aim is off!
อ๋อฮะ สวัสดีครับคุณยักษ์เออเยี่ยม เฮ้
Air one eight to ground. That last blast took a toll on Optimus.
เยี่ยมฟันแม่ง
If you want to help, the time is now.
ฟันนี่ครับ
We're almost through!
อะไรสัตว์
Autobots, listen up. Bumblebee's gonna punch through.
เชี่ยอะไร กูสายประชิดกูสายประชิด
Fire! Now!
Bubblebee
Suppressing fire!
อย่ามาดูถูกนะครับ นะครับ โอเค อะไรเอาตายหาเหรอโอเค เจ๋งมากหุ่นยักษ์ยิงไปมันยิงอะไรกูเนี่ย อ๋อยังมีอยู่เหรอ เอาลงมานี่ ไหนนี่ หมดยังอ่ะ โอเค let's go Bumblebee
He made it!
โอเค
He's through!
ว้าว
I can't see anything, but my scanners say Optimus should be right on top of you.
มองอะไรไม่เห็นเลยนะ ตอนนี้ Optimus อยู่ข้างบนนะครับผม ต้องไปเช็ดแม่ ไม่ Optimus พุ่งมาหากูตรงนั้น โอเคเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน Megatron กับ Optimus กำลังสู้กัน ใช่ดิ กำลังสู้กันแต่รู้สึกว่า Optimus
This ought to do the job.
กำลังเสียเปรียบ
Even if you destroy me, Megatron,
ชิมิ ชิบหายละ บิ๊ก
others will rise to defeat your tyranny.
บิ๊กละบิ๊กละ
Then I'll just have to destroy you all!
ไม่มีทาง โคเดวะ
Bumblebee!
นานี่ Bumblebee จะเป็นอะไรนะ โอ้โอ้ Bumblebee มองเข้าไปในตายืบ Transformers from the Cybertron เป็น intro เมื่อกี้เป็น intro เป็น part หนึ่งก็คือเป็น intro นั่นเอง
Cybertron, the home world we Autobots have strived to protect from the Decepticons, can no longer sustain us.
ครับ Cybertron ครับดวงดาว ของ Autobot นะครับ ถูกโจมตีจาก Decepticon นะจ๊ะ
Eons of civil war have caused the greatest of casualties. Our planet's very core has shut down, halting its production of life-giving energon.
เป็นเรื่องราวที่น่า สนใจนะครับ
Most of us have abandoned our home
ก็คือ ถ้าใครดูหนังมาก็อาจจะคุ้นคุ้นหูคุ้นตา
in hopes of finding a new life among the stars.
เอ็น Energon Decepticon อะไรงี้นะ
I am Optimus Prime,
Optimus Prime ก็คือ ผู้นำของ
leader of the Autobots.
Autobot นั่นเองนะครับผม
We do not know how many of our brothers escaped Megatron's blockade.
สงครามเนี่ยเป็น สงครามไปเลยนะสงครามเนี่ยสูญ เสียพี่น้องไปกี่คนแล้วนะ
I can only be certain of this.
แต่ว่าเพื่อปกป้องดวงดาวก็ต้องทำนะครับผม
Just one transport remains.
เราต้อง หก Earth Day before lunch นะครับ
Ironhide to Optimus Prime. The last of the Energon reserves have been transferred to the Ark.
Ironhide ถึง Optimus Prime
Engines are online. All systems go.
เอ๊ะ Optimus Prime รถตู้ อือหือมาอย่างเท่นะครับ
Nice work, Ironhide.
Good job Ironhide
Perceptor, how goes the city shutdown procedures?
Nearly finished, Optimus.
ตอนนี้เราก็ต้องไปที่ส่วน
My team will have all systems powered off and archived by the time we launch.
ของ Ark Ark นี่ เหมือนกับว่าเป็นฐานทัพเป็นพลังงานนะ
Good. I'll send the boarding call out momentarily. But first...
เฮ้ย
Optimus, Decepticons have broken through sectors nine through twelve.
Optimus
That was Grimlock's post.
Decepticon ได้ทำลาย Sector เก้าไปแล้วนะ
More Decepticon squadrons approaching from the north and west.
มี Decepticon อีกมากมายทางเหนือแล้วก็ทางตะวัน ตะวัน ตะวันตก นะครับมาเข้าสู่ Chapter ทู นะจ๊ะ สำหรับ Chapter ทู นี้เราก็จะได้ไปบังคับตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Optimus Prime นั่นเองนะครับ
The city.
เราต้อง Defense นะครับ
We need you at the fortress to help coordinate defenses.
ป้องกัน Ark ให้ได้นะ Ark นี่
We're on our way, Ratchet.
เป็นคล้ายประมาณเตาปฏิกรณ์หรือฐานทัพของเรานั่นเองนะสำหรับ part ที่สอง Chapter ทู นั้นก็จะพบกันในอีกไม่นานข้างหน้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเอ่อ Transformer Series อะไรอย่างนี้นะก็ คอยติดตามกันนะครับ ผมจะ cast ให้จบเพราะว่าเกมนี้ก็ถือว่า cast ไม่นานนักก็น่าจะจบแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับกดกดไลค์ก็พอนะ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะนิดนึงนะครับ แล้วเจอกันงวดหน้านะครับกับ Transformers อะไรนะ อะไรอะไรอะไรนะนันนานี่ Fall of Cybertron นะฮะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน part สองในอีกไม่นานข้างหน้านะครับ ก็ขอเคลียร์เก็บเก่าๆก่อนแล้วเจอกันบาน